สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โหวันนี้เป็นวันที่ ตัดสินใจลำบากอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เลยถือโอกาสเนี่ยมาบันทึกไว้นะคะ เพราะเป็นวันที่เราตัดสินใจที่จะปิดกิจการธุรกิจออนไลน์ที่สร้างเองมากับมือนะหลังจากที่เราลาออกจากงานประจำนะคะ ก็ไม่ใช่ธุรกิจอะไรที่มันใหญ่โตนะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจ อันแรกนะคะที่เราทำเองศึกษาเองและลองผิดลองถูกนะคะ หลังจากที่เราลาออกแล้วนะคะและเป็น ธุรกิจที่ เลี้ยงเรามา ตั้ง 4-5 ปีนะคะ ไม่ขาดทุนนะคะงานนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วก็อยากจะบันทึกไว้เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มต้นมาจากแบบนี้นะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละนะคะ คือเราจะชินกับการทำงานประจำนะคะ เพราะการทำงานประจำเนี่ยคุณไม่มีความกดดันไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะถ้าเทียบกับคนที่เป็นเจ้าของ ธุรกิจนะคะหรือเจ้าของกิจการเองนะคือไม่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะ เป็นไซส์ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ยความกดดันมันมีหมดนะคะมากกว่าคนที่ไปทำงานประจำเยอะเลยนะคะคือคนที่รับเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยคุณจะมาบ่นว่าคุณมีความกดดันคุณเครียดคุณอะไรคือมันคนละระดับกันนะคะเพราะว่าจินนี่ก็คือเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ เมื่อก่อนขนาดตอนที่เรา ได้โปรโมทเป็นหัวหน้านะคะต้องดูแลคนเยอะต้องคือมันเครียดก็จริงนะคะแต่มันจะไม่เครียดแล้วก็มีความเสี่ยงเหมือนกับที่เราออกมาทำเองนะคะ แต่ อย่าลืมนะคะ อะไรที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยผลตอบแทนก็ย่อมมากกว่าถูกไหม คนที่เรียนพวก การบริหารธุรกิจหรือว่าอะไรมาเนี่ยจะรู้กันหมดนะคะสูตรนี้นะคะเราไม่ต้องไปพูดเยอะนะคะทุกคนรู้หมดเพียงแต่ว่าใครจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ คือโดย ลักษณะนิสัยของตัวจินนี่เองเนี่ยเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปคุยกับใครไม่ชอบนินทาใครไม่ชอบไปซุ้งซิงนุ้งนิ้งกับใครหรือสร้างความสัมพันธ์อะไรเยอะแยะค่ะเราชอบอยู่เงียบๆคนเดียวอะนะคะคืออยู่ได้อะไม่มีปัญหานะคะคือทั้งวันอาจจะไม่ต้องคุยกับใครก็ได้นะให้เราได้ทำอะไรเป็นของเราเองนะคะ มันเป็นนิสัยของเราจะให้เราไป ทำธุรกิจอะไรใหญ่โตเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่นะคะแล้วเราก็คงจะทำไม่ได้นะคะคิดว่านะคือมันไม่ใช่นิสัยนะ แล้วอีกอย่างคือเราก็ ถึงวัยกลางคนแล้วไงคะ มันไม่ใช่วัยที่เราจะไปแบบสู้หรือว่าฝ่าฟันตื่นตั้งแต่เช้าไปทำงานหรือตื่นตั้งแต่เช้าไปทำนู่นทำนี่นะคะ ทุกวันนี้คือเรานอนแบบตื่นธรรมชาติกันหมดนะคะ คือจินนี่กับคุณโรเบิร์ตเราสองคนทำอย่างนี้นะคะ คือเราไม่ได้ซีเรียสมากค่ะเราแค่ ต้องการหาเงินไว้นะคะ เพื่อใช้ในยามเกษียณเท่านั้นเองนะคะ และเป้าหมายของเราก็ไม่ได้สูงมากนะคะ มีแค่ 30 ล้านบวกลบก็พอแล้วล่ะนะ เราไม่ได้ต้องการเยอะขนาดแบบรวยล้นฟ้าประมาณนั้นนะคะ คือเราแค่ต้องการชีวิตที่มันมีความสุขก็พอ <laughs> คือ 30 ล้านคือเงินฝากนะคะ คือเรายังมีพวกเงินเกษียณที่รัฐบาลจ่ายให้อยู่นะ คือของจินนี่ก็ได้แล้ว ของคุณโรเบิร์ตก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายของเราสองคนนะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราสองคนก็คืออยู่แบบชิลๆมากเลยนะคะ นะ พยายามจะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วไม่สร้างความกดดันให้กับตัวเองเยอะเกินไปนะคะ เพราะมันไม่จำเป็นนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ ต้องอยู่ให้มีความสุขก่อนนะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อมาจ่ายบิลนู่นบิลนี่นะคะ และโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสองคนไม่มีหนี้เลยค่ะ ไม่มีหนี้เลยนะคะ หนี้ของเราคือศูนย์นะคะ เราถึงได้อยู่แบบนี้ได้นะคะเนาะ ทีนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะว่าหลังจากที่ลาออกจากสถาบันการเงินนะคะ งานแรกที่เราออกมานะ เราก็ดูอยู่หลายหลายอย่างนะคะ ว่าจะทำอะไรดี เพราะเราก็กลัวขาดทุนใช่ไหม เงินทุนเรามีจำกัดนะคะ ตอนนั้นมีประมาณหลักล้านเองนะคะในบัญชีนะคะ ก็นั่งศึกษาดูผลิตภัณฑ์ทั้งหลายตัวนะคะ ก็ได้ตัวหนึ่งมานะคะ คือไมโครโฟนคาราโอเกะนะคะ ซึ่ง 5 ปีที่แล้วเนี่ย สินค้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่ฮือฮามากนะคะ เพราะเป็นไมค์คาราโอเกะที่มีคุณครูท่านหนึ่งจากเมืองจีนเนี่ยเขาคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ เป็นไมค์ตัวแรก ไมค์คาราโอเกะที่พกพาไปไหนมาไหนได้นะคะ โอ้โห สินค้าตัวนั้น เท่าที่จินนี่ศึกษาดูนะคะ คือเราก็เข้าไปดูผลตอบรับของคนซื้อในเมืองจีน ในไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย คือหลายที่นะคะ ก็คือไปดู ไปเช็คดูนะคะ มีแต่คนแย่งกันซื้อนะคะ มีเด็กคนหนึ่งนะคะ เขายังเรียนไม่จบเลยนะคะ คือเด็กน่าจะไม่เกิน 20 อ่ะ เขาก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปวางขายในตลาดนัดกลางคืนนะคะ เด็กคนนั้นรู้หรือเปล่าว่าเขาทำกำไรได้เท่าไหร่ 10 กว่าล้านในปีแรกนะคะ แล้วสาเหตุที่เขาโด่งดังเป็นข่าวเนี่ย เนื่องจากสรรพากรไปตรวจเขานะคะ แล้วบอกว่า เอ้ย คุณต้องจ่ายภาษีนะ เพราะยอดขายคุณเยอะมากนะคะ เขาถึงขนาดที่ว่าจ้างคนมาคอยตอบคำถามบริการลูกค้านะคะ เฉพาะสินค้าไมค์ตัวแรกคือรุ่น K068 นะคะ สมัยนั้นเนี่ย ลำโพงเนี่ยแค่ 3 วัตต์เองนะคะ โอ้โห คนยังแย่งกันซื้อนะคะ และราคาเนี่ยขายกันถึง 3,500 ต่ออันนะคะ โอ้โห แบบเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดเลยนะคะว่ามันจะเป็นที่ยอมรับของตลาดมากขนาดนี้นะ อ่ะ อันนั้นจินนี่ก็คือไปศึกษานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เลยไป ค้นหาดูว่าสินค้าตัวนี้เป็นของบริษัทไหนนะคะ แล้วเราจะเอาเข้ามาในเมืองไทยได้ยังไง โอ้โห พอหาข้อมูลไปมานะคะ สินค้าเนี่ยรู้แล้วล่ะ แล้วก็รู้แล้วล่ะว่าแหล่งบริษัทเขาอยู่ไหนนะคะ แล้วเราก็ส่งจดหมายไปถามบริษัทนี้นะคะว่าต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุนตอนนั้นแพงมากนะคะ บอกได้เลยว่าเอาเข้ามาคือ 1,000 อัพอะนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งอีกนะคะ คือสมัยนั้นเนี่ยเพิ่งทำการค้าใหม่ๆนะ นำเข้าจากจีนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่เขาแนะนำมาเนี่ยบอกว่าค่าส่งอ่ะคิดเป็นโล โลละ 80 เออ เรายังคิดว่าถูกนะคะ เออ ไม่เป็นไร เอาเข้ามาถูกนะคะ ที่ไหนได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เอามาตั้ง 200 กว่าโล 300 กว่าโลเนี่ย 6,000 บาทเองนะคะ ทำไปนานๆแล้วจะรู้ราคาเองนะ ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ย รับรองว่าเจอกันหมดทุกคนนะคะ ใครก็ไม่รู้มาบอกเราว่า เออ เดี๋ยวฉันนำเข้าให้นะ เดี๋ยวฉันมาส่งให้นะคะ คิดโล โลละเท่าไหร่นะคะ โอ้ ชาร์จกินกันไปไม่รู้กี่ปีนะ <laughs> ยอมใจเขานะ พอได้สินค้าเสร็จเราก็สั่งซื้อเข้ามานะคะ ถึงแพงก็สู้นะคะ ก็คิดว่าเมืองไทยยังไม่มีใครขายไง พอเราเอาเข้ามาเสร็จเนี่ย ทำโฆษณาเสร็จนะคะ บนเพจนี่แหละนะคะ เอาอะไรที่มันแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะอะนะ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งค่ะ ส่งข้อความมาเลยค่ะ พี่ผมก็ขายอยู่นะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่นำเข้า แต่ว่ายอดขายเขาเนี่ยไม่ค่อยดีไง เพราะเขาเป็นคนแรกๆที่เอาเข้ามา เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้ดูเนาะว่ามีคนอื่นขายไหมนะคะ พอเราเอาเข้ามาเสร็จเนี่ย เขาบอกว่าพี่ขายราคาเดียวกับผมได้ไหม เออ เราดูแล้วเนี่ย มันก็ต้องขายราคานั้นนะคะ ก็เลยขายไป 2,300 นะคะ ตอนนั้นนะคะ น้องคนนั้นเขาบอกเขาขายไม่ดีนะคะ แต่ตอนที่จินนี่เอาเข้ามาเนี่ย เริ่มได้ขายนะคะ 2,300 นะ โอ้โห ก็ขายได้ตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ ขายได้เกือบล้านหนึ่งอะนะคะ ก็เท่ากับว่างานแรกเราไม่ได้ขาดทุนนะคะ พอสั่งสินค้าเข้ามาเสร็จเนี่ย จ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะไปขายให้ใครล่ะ เนาะ โอ้โห ตอนนั้นสิ่งที่คิดได้ก็คือ ไปวางขายในโลตัสนั่นแหละนะคะ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีคนเดินผ่านไปมาเยอะๆนะคะ ก็เลยไปสอบถามค่าเช่าที่นะคะ โอ้โห แพงมากบอกได้เลยนะคะ ขนาดอยู่ชานเมืองนะคะ สมุทรปราการเนี่ย ในอำเภอเมืองนะคะ ไปขายที่โลตัสเนี่ย ชาร์จเรานะคะ อาทิตย์หนึ่งอะ 3-4 หมื่นนะคะ แบบเอาที่ที่มันไม่ค่อยแบบคนเดินผ่านเยอะแล้วนะคะ ยังโดนประมาณ 3-4 หมื่นอะ อาทิตย์เดียวนะคะ โอ้โห แบบต้องยอมจ่ายนะคะ ปีแรกคือต้องยอมจ่าย เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้จักเรานะคะ ทีนี้ปัญหามาแล้วล่ะนะ พอไปตั้งขายเสร็จถึงได้รู้ว่าของก๊อปเยอะเต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> เพราะว่ามีลูกค้าเดินผ่านแล้วบอกว่า เอ้ย เคยซื้อแล้วนะคะ ไมค์แบบนี้แหละ รุ่นเดียว แบบนี้แหละ รุ่นนี้แหละ สีนี้แหละ รูปทรงแบบนี้แหละ ตะโกนแทบตายเสียงไม่ออกนะคะ เอ้ย มันไม่ใช่นี่ ไอ้ที่เราสั่งซื้อมามันโอเคอยู่นี่ มันเสียงดีมากนะคะ ร้องสนุกด้วยนะคะ ก็เลยให้เขาลองนะ พอทุกคนมาลองเสร็จเนี่ย โอ้โห ลูกค้ายอมจ่ายนะคะ ก็รอดไปอีกหนึ่งงานค่ะ ก็ไปขายที่โลตัสเป็นประจำนะคะ พอขายไปขายมาเรามาคำนวณดูต้นทุนแล้วเนี่ย โอ้ย ถ้าเรายังใช้วิธีแบบนี้เนี่ย คือกำไรมันน้อยมากไงคะ มันกลายเป็นว่ากำไรของเราเนี่ยไปอยู่ที่คนที่จัดบูธหมดเลยค่ะ เนาะ ก็เลยคิดดูอยู่ว่า เออ เอาทำไงดีนะคะ ก็เลยไปดู มี Lazada นะคะ โอ้ สมัยนั้นคือรู้ว่ามี Lazada อยู่ แล้วก็ไปสร้างเพจนะคะ ใน Facebook อยู่นะคะ คือไม่มีต้นทุนเลยนะคะ เราแค่ไปสมัคร แล้วก็ไปลงสินค้าขายก็พอนะ เราก็เลยลองไปทำดูนะคะ ขายได้นะคะ โอ้โห พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไม่ไปออกบูธแล้วล่ะนะคะ จะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ แล้ว Lazada เนี่ย โอ้โห ขายได้ทุกวันนะคะ วันละตัวสองตัวก็ยังดีใจนะคะ เพราะอย่างน้อยๆ คือเรารอดแล้วไงคะ เราก็ได้ขายเรื่อยๆนะคะ จากเดือนละ 4-5 หมื่นนะคะ แรกๆ ขายได้เดือนละ 4-5 หมื่นเองนะคะ ไม่เยอะนะคะ พอหลังๆ เนี่ยกลายเป็นเดือนละแสนนะคะ มีเงินเข้าทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเข้าประมาณ 30,000 40,000 มันแล้วแต่ยอดนะคะ โอ้ เริ่มรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ว่ามันขายได้นะคะ ตอนหลังก็มี Shopee เข้ามาอีกนะคะ ก็ไปสมัครขายที่ Shopee อีก ก็ขายได้อีกนะคะ ก็เท่ากับว่าสองแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็ช่วยเราขายออนไลน์มาเรื่อยๆ นะ พอมาขายของเองเนี่ย โอ้โห ความรู้ที่เรียนมาค่ะนะ สมัยนั้นตอนที่เรียน ม.ปลายที่ไต้หวันนะคะ เรียนบริหารธุรกิจเลยนะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่คุณเริ่มต้นทำธุรกิจคุณทำยังไง บันทึกบัญชียังไงค่ะ คือบัญชีเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยนะคะ ถ้าเลือกได้คือไม่อยากจะไปแตะต้องเรื่องของบัญชีเลยค่ะ แต่พอเข้ามาทำธุรกิจนะ เล็กๆ น้อยๆ เองเนี่ย เอาความรู้พวกนั้นมาใช้หมดเลยค่ะเนาะ เริ่มตั้งแต่บันทึกบัญชีนะคะ เราก็คือเอาแค่บันทึกบัญชีง่ายๆ เนี่ยว่ายอดขายเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่นะ แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ เราก็บันทึกหมดเลยค่ะ รวมทั้งควบคุมสต็อกด้วยนะคะ ถึงได้รู้ว่ายอดขายของเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราได้กำไรไหมนะคะ พอปีที่ 2 ปีที่ 3 เนี่ย ก็แต่งงานแล้วต้องมาที่ไปๆ กลับๆ อเมริกาบ่อยนะคะ ก็เลยจ้างคนมาช่วยดูแลนะคะ ก็คืออาศัยบริษัทของน้องชายน้องสาวนั่นแหละนะคะ ก็ให้พนักงานเขาเนี่ยช่วยดูแลด้วยนะคะ โดยเราก็มีเงินเดือนให้เขา 6,000 บาทนะคะ 6,000 บาทก็คือรวมค่าเช่ากับค่าพนักงานนั่นแหละนะคะ คือส่งแค่วันละครั้งเองนะ แล้วค่าแพ็คของอะไรก็คือต่างหาก เราก็จ่ายต่างหากให้เขานะ โอ้โห ปัญหาที่เจอคือสต็อกหายค่ะ ขนาดบันทึกเองนะคะ ทุกยอดนะคะ ทั้งยอดที่ซื้อเข้ามานะ ว่าซื้อเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ แล้วขายออกไปเท่าไหร่ เราต้องเหลือเท่าไหร่นะคะ พอสิ้นปีเนี่ยมานับสต็อกทีไรเนี่ยคือ หายทุกปีค่ะ ต้องยอมขาดทุนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วคุณจะต้องพึ่งคนอื่นนะมาช่วยดูแลมาช่วยคุณทำเนี่ย ถึงแม้คุณจะคุมสต็อกนะคะ ก็มีโอกาสหายนะคะ ต้องเผื่อตรงนั้นไว้ด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยก็คือเราก็จะบันทึกคร่าวๆ เราก็จะรู้ว่าเราก็ยังได้กำไรอยู่นะ ไม่ขาดทุนเยอะนะ และอีกอย่างคืองานที่เราทำตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้ใช้เวลาเยอะไงคะ ก็เลยว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องไปจดทะเบียนร้านค้าด้วยนะคะ เพราะเวลาที่เราจะไปสมัคร Lazada กับ Shopee เนี่ย เราจะต้องแนบหลักฐานพวกนี้เข้าไปนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือต้องจ่ายภาษีอีกนะคะ แหม อย่าคิดว่าที่เราได้มาเนี่ยกำไรล้วนๆ อย่าคิดอย่างนี้นะคะ ต้องจ่ายภาษีอีกค่ะ เราก็ต้องรายงาน ภงด 94 นะคะ ทุกครึ่งปีต้องรายงานครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าต้องจ่ายภาษีเนี่ยเราก็ต้องจ่ายครึ่งปีครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพอปลายปีเนี่ย ภงด 90 ก็ต้องรายงานอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเอาของยอดที่เรารายงาน ภงด 94 นะมารวมกับตอนสิ้นปีนะคะ แล้วก็ดูว่าทั้งปีเนี่ยเราต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ตั้งแต่ขายไมโครโฟนมาเนี่ยก็ได้จ่ายภาษีตลอดนะคะ แต่บอกได้อย่างหนึ่งคือน้อยกว่าสมัยที่ทำงานเยอะมากเลยค่ะ สมัยที่ทำงานแบงค์รู้หรือเปล่าว่าต้องจ่ายภาษีปีละเท่าไหร่ 50,000 บาทนะคะ โอ้ เสียดายเงินมากเลยค่ะ แต่พอเรามาเปิดร้านค้าเล็กๆอย่างนี้ทำเองนะคะ กำไรดีมากนะคะ แล้วสามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายได้ 60% นะคะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาให้เราหักตามความเป็นจริงค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปดูเปรียบเทียบนะคะ แต่ก็คือรู้ว่าจ่ายภาษีน้อยลงนะคะ และแล้วปีนี้นะคะ ก็น่าจะเจอโควิดเผาจริงๆแล้วค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ 2-3 ปีแรกเนี่ยก็เคยคิดอยู่แล้วล่ะว่า อาจจะมีผลกระทบอะไรไหมนะคะ ยังนะคะ คนก็ยังใช้จ่ายอยู่ ยังยอมซื้ออยู่นะคะ คือซื้อไปสนุกอะ ร้องเพลงเฮฮานะคะ ทุกต้นปี สิ้นปี วันสงกรานต์นี่แบบขายดีมากนะคะ เชื่อหรือเปล่าคะ ขนาดธุรกิจแบบนี้ค่ะ ขายแค่ไมโครโฟนอะ เดือนหนึ่งขายได้ 300,000 กว่านะคะ โอ้โห แบบดีใจมากเลยนะคะ แต่ปีนี้คือต้องจำใจต้องยอมเลิกธุรกิจนี้ไปค่ะ เพราะว่ายอดขายตั้งแต่ต้นปีมาคือ โอ้ ขาย 3 เดือนอะ ถึงจะได้ยอดเท่าของปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนหน้านี้แค่ 1 เดือนอะ เราดูยอดแล้วก็ โอ้ย ถอดใจค่ะ คือเราน่าจะถึงเวลาที่เราต้องปิดแล้วค่ะ แล้วมองหาสินค้าตัวใหม่หรือหาอย่างอื่นทำนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็รู้แล้วล่ะว่าสมัยเรียนเนี่ยที่เขาสอนมาคือ <laughs> เอาไปใช้ทำอะไรนะคะ คลิปนี้ก็บันทึกไว้นะคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย จินนี่ก็เคยฝึกทำธุรกิจของตัวเองนะ ธุรกิจเล็กๆนะคะ ที่เลี้ยงชีพเราได้นะคะ ที่ทำให้เรามีเงินฝากได้นะคะ ที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานประจำทุกวัน ที่ทำให้เราสามารถมีเวลาเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะ คิดเรายังเสียดายนะ แต่ชีวิตมันต้อง move on นะคะ เนาะ วันนี้ก็บอกคุณโรเบิร์ตไปว่า เนี่ยเธอรู้เปล่าว่าฉันรู้สึกเศร้านิดหนึ่งนะ ที่ฉันจำใจจะต้องปิดกิจการนี้นะคะ คุณโรเบิร์ตบอกว่า ก็ดีนะ คุณจะได้ move on ไง คุณจะได้มองหาอย่างอื่นทำ อะไรที่มันใหม่ๆทำอีกนะ มันน่าจะดีกว่าอันเก่าด้วยนะคะ แต่อย่างน้อยๆคุณไม่ได้ขาดทุนถูกไหม จากงานนี้บอก เออ ไม่ขาดทุนจริงนะคะ โอเคจ้ะ อันนี้ก็มาบันทึกไว้นะคะ เผื่อคนอื่นๆที่ผ่านเข้ามานะ จะได้มาศึกษา จะได้มาฟังว่าประสบการณ์ของคนที่ลาออกจากงานประจำแล้วรอดเนี่ย เขาเป็นยังไงนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่เป็นเลิศหรือตัวอย่างที่เอาไปคุยกับใครต่อใครได้นะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ สำหรับคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย เรารอดแล้วค่ะ เราไม่ขาดทุนเลยนะคะ ตั้งแต่ปีแรกที่ออกมาทำนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ